สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ถึงเวลาของรายการ Naked
Naked IT
IT
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง IT ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
ครับผมมาอยู่พวกเราสองคนฮะจากจักรจี้ครับ
มุ้ยมามุ้ยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะฮะ
พี่จักร
ครับผม
วันนี้ค่ะ มุ้ยไปเจอแฟลชไดรฟ์มาใหญ่มากอะ
เอ้ยแฟลชไดรฟ์เนี่ยเหรอ
ใช่ มันน่าจะต้องจุได้เยอะแน่เลยเพราะมันใหญ่
ใช่ป่ะ ใช่เหรอมุ้ยใช่เหรอแฟลชไดรฟ์เนี่ย
ใช่ นี่ไงดูดิ มันมีหัว USB นี่ไง
มันใหญ่ขนาดนี้เหรอมุ้ยฮะ
ใช่
ลองดูตั้งแต่หัว USB แล้วมันมีอะไรมาอีก
มันหนอ มันมีหัว iPhone เหรอ
นี่ไงด้านหน้านี่ไง
มันคืออะไรอ่ะ
มันไม่ใช่ flashdrive ธรรมดามันเป็น flashdrive ที่ไว้เสียบกับ iPhone iPad ได้ด้วย
โอ้ แบบว่าเราเสียบเข้าไปแล้วก็ดึงข้อมูลจาก iPhone ออกมาได้เลยเหรอคะ
เรามีการ sync ข้อมูลกันได้
โอ
เป็น้ไงล่ะนี่คือ SanDisk iXpand Flash Drive นะครับทุกคนคงประสบปัญหาครับ
ใช่ค่ะ
ว่าแบบโอ้โหรูปมันเต็มวิดีโออัดได้แป๊บเดียวก็เต็มแล้วเม่มอ่ะ iPhone อ่ะ
ใช ใช่ อืม
ปัญหานั้นจะหมดไปครับเมื่อคุณมี
ค่ะ
iXpand Flash Drive ครับ
โอ้
เพราะมันเสียบเข้ากับตัว iPhone หรือ iPad นะฮะแล้วก็ทำการ sync ข้อมูล
อืม
automatically นะฮะ
อ๋อ
ลงมาในตัว thumb drive นี้ได้ครับ
แล้วเจ้าตัวเนี้ยค่ะมีกี่กิกบ้างเหรอคะ
ครับ ก็ตัวนี้จะมี 3 รุ่นฮะ16 กิก 32 กิก แล้วก็ 64 กิกะไบต์ครับ
อื ม
ก็ส่วนวิธีการใช้งานต้องอธิบายนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ก็คือมันสามารถที่จะ sync นะฮะ
ค่ะ
sync แบบปกติแล้วก็ sync แบบ auto ได้นะฮะทั้งรูปแล้วก็วิดีโอกับ iDevice ของคุณอันนี้นะฮะเราก็จะขจัดปัญหาเรื่องของเมมเต็มได้เพราะปกติแล้วเนี่ยนะฮะเวลารูปเต็มครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องโยนไปบนก้อนเมฆครับ
iCloud อ๋อ
iCloud เนี่ยนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ครับผมซึ่งปกติแล้วก็ให้พื้นที่ฟรี5 กิกะไบต์เองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือแบบโอ้ยใครจะไปหาเน็ตแรงๆได้ตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่ใช่กว่าจะอัพได้อย่างเงี้ยนานมากเลย
ถ้าเกิดเราจะอัพวิดีโอบน iCloud โอ้โหรอเหงือกแห้งอ่ะรอเหงือกแห้งอ่ะบอกเลย
ตายก่อนอะ <laughs> แบตหมดก่อน
แล้วเมมก็เต็มเร็วมากเลยเพราะมันให้มา5กิกเองนะฮะเพราะฉะนั้นครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยขจัดปัญหาเรื่องของ
ค่ะ อืม ตัวนี้
รูปแล้วก็วิดีโอของคนที่ชอบถ่ายเยอะๆนะ
ค่ะ
ในอย่างมุ้ยเนี่ยถ่ายรูปเยอะป่ะ
เยอะมาก
โอ้โหปัญหานี้หมดไปแน่นอนทุกอย่างเก็บรูปไว้ในนี้ครับและพี่เชื่อว่า64กิกสำหรับมุ้ยก็ไม่พอ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ได้รู้จักกับเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะคะ SanDisk iXpand Flash Drive ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาของการให้คะแนน
ให้คะแน น yeah
มุ้ยเป็นคนชอบถ่ายรูปมากๆ แล้วไฟล์วิดีโอก็เยอะมากๆ อีกเช่นกัน บางทีถ่ายรูปมาอย่างเงี้ย คนถามว่าทำไมไม่ลบทิ้งลงคอมแล้ว บางทีเราก็ยังอัพไม่ครบใช่ไหมคะ ก็อยากจะแบบ เอ้ย พกติดตัวออกไปข้างนอกเผื่อ เอ้ย วันนี้อยากอัพรูปเนี้ย ก็ต้องเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อัพเก็บไว้ในนี้แล้วก็พกพาสะดวกมากๆเลย
พกตัวเดียวนะครับได้ทั้ง2ประโยชน์เลยนะครับประโยชน์แรกนะฮะก็คือเรื่องของการที่มันเป็นแฟลชไดรฟ์ปกติที่คุณต้องพกพาอยู่แล้วไปไหนมาไหนเวลาทำงานนะครับใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสักน้อยสักชิ้นหนึ่งอยู่แล้วนะฮะและที่สำคัญครับคุณแค่พกแฟลชไดรฟ์ปกติแล้วไม่พอฮะตั ตัวนี้ครับผมยังสามารถเสียบเข้ากับ iPhone แล้วก็ iPad ได้อีกทำให้พื้นที่หน่วยเก็บข้อมูลนะครับบน iPhone หรือว่า iPad เนี่ยมีมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว SanDisk iXpand Flash Drive ค่ะ ตัวนี้เนี่ยชอบมาก ๆ เลย เดี๋ยวพอจบรายการนะ จะไปจ่ายตังค์เลย
<laughs>
ติดตามการรีวิว IT และ gadget แบบนี้ได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ ในรายการ Naked
Naked
IT
IT รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่องไอทีให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกครับเจอกันครั้งหน้านะครับ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ไปัจ่ายตังค์ก่อน
บ ควักตังไปตัดกล้องตามมาด้วย